สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้ก็เป็นวันเช้าวันจันทร์เนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นปลาหมึกที่เราทำขายวันอาทิตย์นะคะ ขายไม่หมดเมื่อวานนี้ก็แบบเงียบๆเนาะไม่เหมือนอาทิตย์ที่แล้วของที่เราเหลือก็มีเยอะเนาะเพื่อนๆ ไข่นี่เราทำไป ห้ากิโลครึ่งเนาะเหลืออยู่ ที่ สี่กิโลน่าจะหมดอยู่ที่โลครึ่งก็ประมาณขายได้ประมาณสามร้อยนี่เพื่อนๆ เมื่อวานนี้ก็ลงสองล้านนะแต่ขายได้เท่านั้นแหละ แต่เขาทำง่ายเนาะไข่เราเสียบไม้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเราไปเสียบข้างหน้าก็ได้ นี่ของที่เราเหลือเนาะสองล้านรวมกันเมื่อวานนี้ลงสองล้าน พอเหลือประมาณแค่นี้แหละเพื่อนๆวันนี้เราก็จะลงอีก สองล้านเช่นเคยนะคะวันนี้เราไม่น่าจะได้ทำเพิ่มเนาะ นี่หนวดตัวนี้เหลือเยอะกว่าคอไปรูไม้ละห้าบาทเพื่อนๆหนวดก็ไม้ละห้าบาท หนวดนี้เราทำไปเกือบๆจะสี่ร้อยเนาะ แต่ คอไปรูนี้เราทำอยู่ที่สามร้อย รวมแล้วอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเนี่ยเพื่อนๆเมื่อวานเนี่ย ส่วน คอไปรูไม้ละสิบบาทนี้เราทำอยู่ที่ร้อย เจ็ดสิบไม้เนาะ หรือว่าร้อยหกสิบนี่แหละเราก็จำไม่ได้แล้วเนาะ ส่วน ปากนี้ก็ทำ ประมาณ สามสิบกว่าไม้หรือเปล่ารวมๆแล้วอยู่ที่หกพันกว่าเพื่อนๆหกพันเกือบเจ็ดพันแล้ว นี่ส่วนตัวก็ไม่ถึงสามสิบตัวแล้วเมื่อวานเนี่ยมีตัวยี่สิบห้าอีกสองตัวนอกนั้นก็สามสิบห้า สามสิบเนาะไม่เกินสามสิบห้าขนาดสามสิบห้าขายยากเพื่อนๆขนาดตัวใหญ่ๆแล้วเนาะ เนี่ยตัวรุ่นนี้ประมาณ ประมาณสามสิบเพื่อนๆตัวรุ่นนี้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวปลาหมึกดำส่วนมากจะตัวเล็กสุดนี้ประมาณแค่นี้แหละสำหรับกล่องนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเหลือกี่บาทเพื่อนๆเราจะเก็บใส่ถังไว้ก่อนเนาะรอบตอนเย็นๆตอนบ่ายช่วงบ่ายนี้เราถึงจะแยกถังกันเนาะเราต้องไปทำธุระด้วยแหละเพื่อนๆวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหลือกี่ กี่บาทเนาะ นี่ไม้ละสิบบาท วันนี้ตอนนี้เราก็ใส่ น้ำแข็งถังเบอร์สิบหก ถังหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่าเราแช่ไม่นานเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนถังแล้วนะเพื่อนๆ สามแล้วเนาะ นี้ก็ หก เจ็ดแปด สิบอ๋อเหลือเยอะอยู่เนาะ เหลือตั้งสิบขายไปหน้าประมาณหก ร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละเพื่อนๆตัวนี้ เมื่อวานนี้เราไม่ได้ถ่ายทำนะเพราะว่าอากาศร้อนเหมือนจะเป็นลมเพื่อนๆเหมือนวิงเวียนศีรษะเนาะ ขนาดว่างๆนี่ยังไม่มีเวลาถ่ายทำเลย รู้สึกว่าจะเป็นลม ยืนนานไม่ได้เลยเมื่อวาน ห้า สิบ ห้า เหลือเยอะเหมือนกันนะไม้เนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ยี่สิบเอ็ดเนาะ ยี่สิบเอ็ดนี่ก็พันห้าสิบแล้วเพื่อนๆอันนี้ เหลืออยู่สิบเนาะ สองพันแล้วนะสองพันห้าสิบ ส่วนคอคอตัวนี้เหลือไม่เยอะเนาะ สองพันห้าสิบแล้วนะเพื่อนๆ ห้า อันนี้เก้าเนาะเก้านี่ก็สี่ร้อยห้าสิบ เป็นสองพันห้าแล้ว แค่นี้ก็หรูแล้วขายหมดแล้วแหละเพื่อนๆตลาดวันจันทร์นี่ตลาดเล็กๆลงสองที่นี่ อยู่ประมาณสองพัน สองพันกว่านี่แหละอย่างมากเนาะ แต่ก่อนได้ถึงสามพันนะเพื่อนๆสามพันกว่าเนี่ยแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องทำใจเลยเนาะเพื่อนๆ อันนี้ เจ็ด สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบสองเนาะยี่สิบสองนี่ก็สี่ร้อยสี่สิบ สองพันเก้าแล้วเนาะ ปากเมื่อวานนี้เราขายได้ไปอยู่ที่สองไม้ <laughs> ก็ขายไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆเรา เก็บไว้ได้นานอยู่แต่ว่าเราต้อง น้ำแข็งนี่เราต้องให้พอนะเพื่อนๆทำน้ำแข็งมันเปลี่ยนน้ำด้วยแหละถ้าไม่งั้นปลาหมึกของเราจะเหม็นคาวทันทีเลยนะ สองเก้าแล้วเหลือตัว ตัวนี้เหลือกี่ตัวเนี่ย ตัวนี้เราคิดไปสามสิบเลยนะตัวใหญ่เราก็คิดสามสิบเลยนะเพื่อนๆอ่ะปากเรือนี่นี่ ก็ประมาณสามพันแล้วเนาะ ปากนี้ เดี๋ยวตัวตัวเดี๋ยวเราดูตัวก่อน สิบ ตัวนี้สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดนี่ก็ สิบตัวนี่ก็สามร้อยเนาะประมาณสามร้อยสามสิบนี่ได้เพื่อนๆสามมันสามเนาะ ไม่ต้องทำเพิ่มแล้วละเพื่อนๆ ตัวนี้เราพยายามอย่าให้เขาอยู่ข้างล่างนะเพื่อนๆ เขาจะแบนเนาะ ตัวนี้เราต้องอยู่ข้างบนตลอดเลยเนาะ พยายามอย่าให้ ปลาหมึกตัวอื่นนะมามาทับนะ ถ้าทับแล้วเขาจะแฟบลงทันทีเนาะ ส่วนมากเราไม่ได้ขายปลาหมึกไข่นะเพื่อนๆ เพราะว่าขายยากอะ เก็บรักษาก็ยากแล้วก็เวลาที่เราย่างนี่ก็ช้าด้วยเนาะ อันนี้เขาไม่มีไข่ เขาจะมีไข่อัดแท่งแยกเนาะเพื่อนๆ ก็จะสะดวกง่ายกว่าการเก็บง่ายด้วยแหละ ย่างก็สุกเร็วด้วย นี่ไข่ของเรา ส่วนไข่นี้เราจะไม่เก็บรวมกันนะเพื่อนๆ เราจะไปแช่น้ำแข็งหรือว่าแช่ฟรีซไว้ก่อนเนาะ เพราะว่า ถ้าเราไปแช่น้ำอย่างนั้นนะ เขาจะ แบบว่า ตัวนี้เขาจะบูดเบี้ยวแล้วก็จะพองขึ้นมา แล้วก็ทำให้เขาเนื้อลุ่ยเนี่ย เวลาเราย่างแล้วไม่สวยนะเพื่อนๆ เวลาที่เราวางขาย เขาก็มีเนื้อแน่นเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็จะทำให้รสชาติจืดลงไปด้วยแหละเพื่อนๆ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราจะน้ำแข็งโปะนิดนึงก็พอแล้วแหละ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะแบ่งกันไปขายแล้วเนาะเพื่อนๆ รวมแล้ว อันนี้สามพันแล้วเนาะ สามพันสามแล้ว อันนี้แปดร้อย ไข่นี้เราน่าจะไป สามกิโลก็พอแล้วหรอกเพื่อนๆวันนี้ ก็จะยอดไปที่ที่สามพันหกร้อยเนาะ ไม่ใช่สิ เกือบสี่พันแล้วเพื่อนๆ ตอนนั้นสามพันสามแล้วเนาะ อันนี้หกร้อย เกือบเกือบจะสี่พัน ต้องรอลุ้นกันนะคะ เพราะว่า ดูการเก็บเกี่ยวแล้วก็หมดหน้าฝนแล้ว แต่ไม่ใช่ตลาดนะเพื่อนๆก็ไม่เชิงว่าตลาดนะ เพราะว่าเป็นเทศบาลเนาะ เราไปขายแบบ รวมกับแม่ค้าบ้านเขาเนาะ คนก็ผ่านทางแวบๆมาไม่ใช่แบบว่าเป็นตลาดที่เขาจัดตลาดกันเนาะ คนก็เดินไม่เยอะ แต่ก็พอได้ขาย ส่วนไฟฉายเราก็เป็นทางผ่านตลาดทางผ่านเล็กๆเขามีทุกวัน ก็ไปขายด้วยกับเขานะเพื่อนๆ ค่าตลาดคนละห้าบาทเมื่อวันนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ค่าน้ำมันนี่ก็ประมาณสามร้อยเนาะ เพราะว่าห่างจากบ้านเราก็ ไกลพอสมควรเนาะ น่าจะสามสิบโลได้มั้ง วันนี้เราน่าจะ เกือบเกือบจะร้อยกิโลมั้งเนาะ แยกกันด้วยก็น่าจะไปกลับร้อยกิโลแล้วเพื่อนๆ ประมาณสามร้อยเนาะ ต้นทุนค่าน้ำมันเนี่ย เดี๋ยวเราจะโปะน้ำแข็งกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ รอลุ้นวันจันทร์วันนี้เราจะได้กี่บาทเนาะ เมื่อวานนี้คนเยอะอยู่แต่ว่าขายเงียบนะเพื่อนๆ ไปก็สายประมาณสองโมงครึ่งเราออกจากบ้าน แล้วเจอกันใหม่จ้า ให้กำลังใจเพื่อนทุกคนนะคะ สู้ๆไปค่ะ เดี๋ยวเรา ไม่มีอะไรที่แน่นอนแต่ว่าเราต้องขยันอดทนนะคะ อย่าท้อบางวันก็ขายยากวันก็ขายง่ายบางวันก็ขายดีเนาะ เราต้อง ขายไปเรื่อยๆเพื่อนๆต้องมีความอดทน อาชีพนี้อาชีพอิสระไม่มีอะไรที่แน่นอน เงินเดือนก็ไม่มีเนาะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ